สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับสี่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีครับวันนี้นำยอดหักฌกสอสม เดือนตุลาคมมาเล่าให้ฟังครับหักวันที่สิบสองตุลาคมนี้นะครับ วันที่สิบสองตุลาคมนี้เป็นวันที่เงินค่าป่วยการพี่น้องอสมจะได้รับ หนึ่งพัน บาทเป็นค่าป่วยการของเดือนกันยายนโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสมวันที่สิบสองตุลาคมนะครับแล้วก็มีรายการหักนะครับ เป็นข้อมูลจากสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยมีการประชุมคณะกรรมการสมาคมสี่ตุลาคมนะครับล่าสุดนะครับ แจ้งข้อมูลมาแล้วว่าสมาชิกถึงแก่กรรม ทายาทส่งเรื่องขอรับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับ สมาชิกถึงแก่กรรมในช่วงหนึ่งถึงสามสิบกันยายน ห้าร้อยห้าสิบแปดรายนะครับ ส่งเรื่องมาเพื่อขอรับเงินรอบ ตุลาคมหกห้านะครับ ทางสมาคมก็จะหักจากอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสม ทั้งสิ้น คนละ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น แปดแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบแปด คนนะครับ ทายาททั้งห้าร้อยห้าสิบแปดรายที่เสียชีวิตนี้นะครับ ก็จะได้รับเงิน สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย แปดสิบสี่ บาทนะครับ ก็ จะ โอนหักได้เท่าไหร่ในวันที่สิบสองตุลาคมนี้นะครับ ก็จะ โอนให้กับทายาทครั้งที่หนึ่งไม่เกินวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมหกห้า โอนตามจำนวนที่หักได้จริงก่อนนะครับหักได้เท่าไหร่โอนไปก่อนและจะตามหักอีกและโอนอีกภายในเก้าสิบวันนับจากวันโอนครั้งแรก ตามจำนวนที่หักได้อีกนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับเดือนนี้ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆเลยหักสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับมาดูแผนการหักเงินนะครับที่ทางสมาคมจะส่งให้ ธนาคารธกสหักให้นะครับก็มีค่าบำรุงรายปียี่สิบห้าบาทของปีหกสี่มีคนค้างจ่ายอยู่สามร้อยสามสิบเจ็ดคนนะครับค่าบำรุงรายปีปีหกห้า ยี่สิบห้าบาทมีคนค้างจ่ายอยู่สามร้อยสี่สิบคนนะครับ ค่าสมัครหนึ่งร้อยบาทมีสามร้อยเจ็ดคนที่จะหักวันที่สิบสองตุลาคมนี้นะครับ ค่าสมัครและค่าบำรุง สมาชิกใหม่นะครับ ค่าสมัครหนึ่งร้อยบาทและค่าบำรุงรายปีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งรับรองไป เมื่อสี่ตุลาคมหกห้า จะถูกหักอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ก็เป็นคู่สมรสของ ของอสมและข้าและข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ทำหน้าที่ดูแลอสมเนี่ยเขาให้สมัครได้มีทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่น หกร้อยเก้าสิบหก คนจะถูกหักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทจากบัญชีธกสเพราะนั้นคู่สมรสที่ส่งคู่สมรสอสมนะครับที่ส่งใบสมัครถึงสมาคมในช่วงหนึ่งถึงสามสิบกันยายนนะครับ ต้องให้มีเงินในบัญชีเกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเอาไว้นะครับ ก็จะหักวันที่ สิบสอง ตุลานะครับค่าสมัคร แลกเข้าหนึ่งร้อยบาทและค่าบำรุงรายปี ยี่สิบห้า บาทนะครับ ทีนี้มาดูครับเงินสงเคราะห์รอบตุลาหกห้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ หักสมาชิกทั้งหมด แปดแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบแปด คนนะครับ ทีนี้ค้างจ่ายทีนี้ใครค้างจ่ายกรกฎาคมสิงหากันยาหกห้า สามเดือนนะครับแปดร้อยยี่สิบสี่ บาทมีอยู่ สองพันเจ็ด คน ค้างจ่ายมิถุนากรกฎา สิงหาหกห้านะครับ แปดร้อยสี่สิบสอง บาทมีอยู่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนนะครับค้างจ่ายพฤษภาหกห้ามิถุนาหกห้ากรกฎาคมหกห้า แปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท มีอยู่ หนึ่งพันสามสิบสี่ คนนะครับค้างจ่ายเมษาหกห้าพฤษภาหกห้ามิถุนายนหกห้า หักแปดร้อยสี่สิบแปด บาท มีอยู่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คนครับ ต่อไปครับค้างจ่ายกันยายนหกห้า สองร้อยแปดสิบสอง บาท มีอยู่ สองหมื่นแปดพัน กว่าคนนะครับค้างจ่ายสิงหาคมหกห้า สองร้อยสี่สิบสี่ บาทมีอยู่ เก้าพันเก้าร้อย กว่าคน ค้างจ่ายกรกฎาคมหกห้า สองร้อยเก้าสิบแปด บาท สี่พันสองร้อย กว่าคน มิถุนายนหกห้าครับสามร้อย บาท สามพันสามร้อยห้า คนพฤษภาคมหกห้า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน ค้างจ่ายเมษายนหกห้า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด คนค้างจ่ายมีนาคมหกห้า สองร้อยเจ็ดสิบสาม บาท สองร้อยสามสิบเจ็ด บาท หนึ่งพันสี่สิบแปด คนค้างจ่ายกุมภาพันธ์หกห้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก คนค้างจ่ายมกราคมหกห้า สองร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์มีอยู่ สามร้อยยี่สิบสี่ คนนะครับก็โดยสรุป ในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ครับ หากใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆเลยก็จะถูกหักเพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทซึ่งเป็นเงินสงเคราะห์รอบ ตุลาคมหกห้านะครับ ส่วนใครค้างจ่ายเดือนก่อนๆมีหักมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทครับแจ้งให้ทราบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ